สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Manchester City ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาอัปเดตตลาดการซื้อขายนักเตะของแมนซิตี้รอบสัปดาห์นะครับเริ่มต้นจากดีลแรกครับแจ็คกรีลิช ดีลการย้ายทีมของแจ็คกรีลิชนะครับจากแอสตันวิลล่าสู่เอติฮัดสเตเดียมจบไปแล้วนะครับชอนโกเทอร์อดีตกองหน้าระดับตำนานของเรือใบยันเองโดยอดีตฮีโร่ของเรือใบกล่าวว่าแมนซิตี้อดีตสโมสรของเขานั้นเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวแจ็คกรีลิชมาร่วมทัพเรือใบเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงแม้ว่ายังไม่มีสื่อกีฬาช่องใดนะครับออกมายืนยันถึงดีลนี้ก็ตามแต่ชอนโกเทอร์นะครับยืนกรานมั่นใจมากๆว่าดีลนี้จะจบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อถูกถามว่าแจ็คกรีลิชนั้นหรือแฮร์รี่เคนคือเบอร์หนึ่งสำหรับเป้าหมายในการเสริมทัพของเรือใบสำหรับซัมเมอร์นี้เขาตอบเลยนะครับว่าผมคิดว่าแจ็คกรีลิชนะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าดีลนี้จบไปแล้วและเราจะได้เห็นสีเสื้อของ Manchester City สำหรับฤดูกาลที่จะมาถึงนี้อีก1เดือนกว่าๆนี้อย่างแน่นอน เขายังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับกับดีลนี้ว่าแน่นอนถ้าเราคว้าตัวของแฮร์รี่เคนมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมเราได้เขาจะสามารถยกระดับทีมซิตี้ก้าวขึ้นมาข้างหน้าอีกอย่างมากมายอย่างไม่ต้องสงสัยแต่ถ้าผมลงทุนด้วยเงินของผมเองนะครับผมจะเลือกเขานะผมจะลงทุนกับนักเตะที่มีอายุในการใช้งานมากกว่าแฮร์รี่เคน อย่าลืมนะครับว่าเคนตอนนี้20ปีปลายแล้ว แจ็คกรีลิชได้โชว์ให้พวกเราเห็นอยู่ในทุกๆสัปดาห์อยู่แล้วไม่ใช่หรือไม่ว่าเขาเป็นผู้เล่นที่เจ๋งแค่ไหนยอดเยี่ยมและชาญฉลาดแค่ไหน เขาจะกลับมาจัดการทุกอย่างให้กับทีมซิตี้ และจัดการกับกองหลังฝ่ายตรงข้ามได้ดีอย่างแน่นอนเพราะเขาเป็นผู้ที่เล่นอย่างชาญฉลาดไงล่ะเขาเหมาะกับซิตี้เพราะเขาเล่นได้อย่างหลากหลายตำแหน่งเล่นเป็นตัวริมเส้นหรือตำแหน่งผู้เล่นหมายเลข10เขาเป็นผู้เล่นที่สามารถพาบอลไปข้างหน้าได้ดีอย่างยอดเยี่ยมหรือแม้แต่ตำแหน่งกองหน้าตัวหลอกที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่านั้นเนี่ยใช้บ่อยๆในช่วงหลังๆเขาก็ยังทำได้อย่าง perfect โดยไม่ขาดตกบกพร่องเลยล่ะ รายที่2ครับอองตวนกรีซมันน์ ตามรายงานของสื่อแดนกระทิงดุนะครับระบุว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่านั้นซึ่งเป็นนายใหญ่เรือใบสีฟ้าลงทุนต่อสายตรงและก็มีการพูดคุยกับอองตวนกรีซมันน์ด้วยตัวเองแล้วถึงแม้ไม่มีการเปิดเผยว่าพวกเขาพูดอะไรกันอีกทั้งยังได้มีการติดต่อกับตัวแทนของดาวเตะฝรั่งเศสรายนี้เมื่อพูดถึงความเป็นไปได้นะครับว่าจะคว้าตัวของกรีซมันน์มาร่วมทัพกับเรือใบในถิ่นเอติฮัดสเตเดียม ซึ่งตอนนี้นะครับกรีซมันน์เองเนี่ยไม่ได้เป็นดาวเตะคนโปรดในถิ่นคัมป์นูเหมือนที่อย่างแต่ก่อนแล้วอีกทั้งบาร์ซ่านั้นจะต้องขายนักเตะบางส่วนไปออกจากทีมเพื่อกอบกู้วิกฤตทางการเงินของสโมสรและมีความเป็นไปได้อย่างมากนะครับที่บาร์ซ่านั้นเนี่ยจะเลือกขายกรีซมันน์ออกไปเพราะเขาเป็นนักเตะที่มีค่าเหนื่อยแพงที่สุดของสโมสรบาร์ซ่าต้องเลือกนะครับว่าจะเก็บใครเอาไว้ระหว่างกรีซมันน์หรือลิโอเมสซี่ ไม่ว่ายังไงนะครับต้องขายคนใดคนหนึ่งออกไปเพราะเพดานค่าเหนื่อยของนักเตะในทีมตอนนี้รวมแล้วนี่สูงกว่าทางลาลิกาสเปนกำหนด เมื่อเป็นแบบนี้นะครับโอกาสที่บาร์ซ่านั้นจะเลือกเก็บเมสซี่เอาไว้ใช้งานในถิ่นคัมป์นูมีมากกว่ากรีซมันน์อย่างแน่นอน สื่อในสเปนยังระบุเพิ่มเติมอีกนะครับว่าพี่สาวของกรีซมันเองเนี่ยที่ทำหน้าที่เป็นเอเย่นให้กับน้องชายของเขาด้วยซึ่งมีความสัมพันธ์ที่ดีกับสโมสรซิตี้เมื่อเขาเคยพยายามขายกรีซมันให้กับซิตี้ตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้ว แต่ดีลดังอาจจะล้มเลิกไปนะครับเพราะค่าตัวของบาร์ซ่านั้นตั้งไว้เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วเนี่ยซิตี้มองว่าสูงจนเกินไปแต่ซัมเมอร์นี้คาดว่าค่าตัวของกรีซมันจะถูกลงมากๆจากซัมเมอร์ที่แล้วเพราะฉะนั้นโอกาสดีลนี้จะคลอดด้วยความสำเร็จต้องบอกเลยนะครับว่าสูงมากซะเหลือเกินครับ สำหรับข่าวต่อไปครับ ซิตี้หวังปาดหน้าอาร์เซนอลคว้าเดนิส ซากาเรีย ตามรายงานของสื่อท้องถิ่นในเยอรมันอย่างแท็กโทติโฟนะครับระบุว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยร่วมวงล่าเดนิส ซากาเรียมิดฟิลด์มึนเซ่นกัตบักสโมสรในบุนเดสลีกาเยอรมันที่เป็นเป้าหมายในการเสริมทัพอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลด้วย ซากาเรียวัย 24 ปีนะครับมีความโดดเด่นในศึกบุนเดสลีกาเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาและเขายังสามารถพาทีมสวิตเซอร์แลนด์นะครับเข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกยูโร 2020 อีกด้วย สื่อเจ้าเดิมนะครับยังระบุเพิ่มเติมอีกว่าโอกาสที่ซากาเรียนะครับจะตัดสินใจเก็บข้าวเก็บของย้ายออกจากโบรุสเซียปาร์คนั้นสูงมากๆและคาดกันว่าค่าตัวของดาวเตะสวิตรายนี้อาจจะไม่สูงมากเพราะสัญญาของเขาในถิ่นโบรุสเซียปาร์คเหลือเพียง 12 เดือนเท่านั้นนะครับ สำหรับข่าวต่อมา จอห์นสโตนรากฐานของเรือใบและทัพสิงโตคำราม จอห์นสโตนปราการหลังเซนเตอร์แบ็กจากเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพาทีมชาติอังกฤษเก็บชัย 5 นัดรวดในศึกยูโร 2020 พร้อมทำลายสถิติของตำแหน่งกองหลังในทีมชาติอังกฤษในการเก็บคลีนชีทได้สูงสุดถึง 4 นัดในการแข่งขันระดับเมเจอร์ทัวร์นาเมนต์ในปี 1966 ได้สำเร็จ จอห์นสโตนตื้นตันสุดๆนะครับแล้วก็อึ้งพูดไม่ออกเมื่อเขาได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่คนหนึ่งนะครับในแคมป์ทีมชาติว่าเฮ้ยสโตนนายนี่มันน่าทึ่งจริงเลยนะนายทำได้แล้วนายมันทำสำเร็จแล้วรู้หรือยังว่านายทำลายสถิติเดิมของเซอร์บ๊อบบี้มัวร์แล้วนะ โดยสโตนยอมรับว่าซึ่งตอนนี้นะครับเขาได้ยินแบบนั้นแล้วแล้วก็เขาถึงกับหน้าชาไปเลยทีเดียวจนพูดไม่ออกเขาปลื้มและภูมิใจมากๆสำหรับสิ่งที่เขาทำการทำลายสถิติเดิมของเซอร์บ๊อบบี้มัวร์ลงได้นะครับของสโตนนั้นเกิดขึ้นในเกมที่พาทีมชาติสิงโตคำรามเอาชนะยูเครนด้วยสกอร์ 4-0 ในศึกยูโรรอบ 8 ทีมสุดท้ายในกรุงโรมประเทศอิตาลีสถิติที่ดีที่สุดของตำแหน่งปราการหลังสำหรับการเก็บคลีนชีทให้กับทีมชาติอังกฤษในเกมระดับเมเจอร์ทัวร์นาเมนต์ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 1966 นะครับเมื่อพวกเขาเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกและเป็นเจ้าของสถิติเดิมดังกล่าวคือเซอร์บ๊อบบี้มัวร์ทำไปทั้งหมด 4 คลีนชีทให้กับทัพสิงโตคำรามชุดแชมป์โลกในปี 1966 ในศึกยูโร 2020 ครั้งนี้จอห์นสโตนนะครับเป็นผู้เล่นที่ทีมชาติอังกฤษเพียงคนเดียวในตำแหน่งปราการหลังเซนเตอร์แบ็กได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในทุกๆเกมที่ผ่านมาแต่สิ่งที่เขาทำต่อจากนี้คือการร่วมสร้างประวัติศาสตร์กับทีมชาติอังกฤษโดยหลังจากเกมยูเครนได้กล่าวว่าฉันได้รับทราบแล้วนะครับฉันภูมิใจในตัวเองมากๆฉันไม่รู้จะอธิบายถึงสิ่งที่ทำได้ยังไงออกมาเป็นคำพูดยังไงมันทำให้เราทุ่มเท ทำงานกันอย่างหนักมากในทุกๆวัน และทุกอย่างก็มาคลิกและก็ลงตัวกันได้ดีในทัวร์นาเมนต์นี้ ฉันได้พยายามนำมาซึ่งฟอร์มที่ดีให้กับซิตี้ในซีซั่นที่ผ่านมา และก็ต่อยอดให้กับทีมชาติในทัวร์นาเมนต์สุดยิ่งใหญ่นี้ เราได้รวมเป็นหนึ่งในทีมชาติ และ 6 เกมที่ผ่านมาสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ มันเหลือเชื่อสุดๆ เป็นอะไรที่ฉันเนี่ยสุดภูมิใจเลยล่ะ สโตนเป็นรากฐานในแนวรับของทีมชาติอังกฤษชุดนี้อย่างแท้จริง เขาเป็นผู้เล่นทัพสิงโตคำรามชุดนี้ขาดไม่ได้แล้วตอนนี้ เขาสามารถจัดการกับความผิดหวังของเขาและซิตี้ในนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พวกเขาเนี่ยพ่ายกับสิงห์บลูเชลซี 1-0 อย่างน่าเจ็บปวดในปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งตอนนี้เขากลับมาแล้วและกลับมาแกร่งกว่าเดิม กองหน้าชั้นยอดจะสามารถยิงประตูให้กับพวกเราอย่างมากมาย แต่ปราการหลังที่แข็งแกร่งจะนำมาซึ่งโทรฟี่แชมป์ให้เราให้ได้ เราโชคดี เรามีเขาอยู่ในทีม รักเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรา เขาคือจอห์นสโตน เจ้าของวลีในทุกย่างก้าวของชีวิต คุณสามารถเจอเรื่องที่น่าผิดหวังได้เสมอ แต่จะก้มเดินหน้าฝ่าฟันมันได้ เพื่อกลับมาให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิม หรือจะยอมพ่ายแพ้มันไป คุณเป็นคนเลือก ผู้สุดยอดมากๆนะครับ อ่านแล้วนี่ขนคิงลุกนะฮะ ผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของ Manchester City นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อไปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ